จะแล้งน้ำใจไปถึงไหนน่ะแล้วคนที่ยืมแล้วก็คนกันเองทั้งนั้นพี่กรณ์ก็พี่ชายฉันส่วนพี่ตวงก็เพื่อนบ้านที่พึ่งพากันมาตั้งนานแล้วไงรถคุณก็เหมือนรถฉันยังห่วงไปหน่อยเลย การ พี่ตวงเขามาขอยืมรถอ่ะขอกุญแจหน่อยสิ
ฟาง
เอามา นี่ค่ะพี่ตวง
ขอบใจมากนะฟางงั้นเดี๋ยวพี่รีบไปก่อนนะเดี๋ยวธนาคารมันจะปิดอ่ะค่ะ ขอบใจจ้ะ
โชคดีค่ะพี่ตวง
ฟาง ให้คนอื่นเอารถไปใช้แบบนี้ได้ยังไงมันรถผมนะ
เอานะพี่เขามีธุระด่วนคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันให้เขายืมๆไปเถอะ
นี่หัดเติมน้ำมันรถซะมั่งนะน้ำมันใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นี่น้องสาวพี่ขอยืมรถหน่อยสิพอดีต้องไปงานศพเพื่อนน่ะจะเอารถไปรับพระ
ได้สิพี่กรณ์
งั้น ก่อนนะแก
เดี๋ยวนะครับ นี่รถผมนะจะใช้ก็ขอผมก่อนสิ
อะไรอย่ากันพี่กรณ์เขารีบอยู่ รีบไปเถอะพี่กรณ์
ฟาง นั่นรถผมนะ การที่คุณจะให้ใครยืมไปใช้ทำอะไรคุณควรจะถามผมก่อน
แต่ฉันเป็นเมียคุณรถคุณก็เหมือนรถฉันยังห่วงไปหน่อยเลย
เฮ้ย เฮ้ย รอยข่วนจากไหนวะเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้า ไปโดนอะไรมาเนี่ย ไปขับอีท่าไหนเนี่ย
ขับอะไรล่ะ เมื่อวานตั้งแต่ล้างรถเสร็จผมแทบจะไม่ได้แตะเลยแล้วรอยนี่มันจะจากใครนอกจากพี่ชายคุณ
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปเคลมเอาก็ได้
เคลมประกันมันก็เรื่องหนึ่งฟางแต่รถเนี่ยใช่ว่าเราจะให้ใครเขายืมได้ง่ายๆนะ พวกเขายืมไปก็ไม่เคยระวังไม่เคยช่วยกันรักษาน้ำมันก็ไม่เคยช่วยเติมเลยสักครั้งนะ
จะแล้งน้ำใจไปถึงไหนเนี่ยนี่มันเรื่องแค่นี้เองนะแล้วคนที่ยืมแล้วก็คนกันเองทั้งนั้นพี่กรณ์ก็พี่ชายฉันส่วนพี่ตวงก็เพื่อนบ้านที่พึ่งพากันมาตั้งนานแล้วไง
ลองมีรถเป็นของตัวเองดูไหม
นี่ดันเนอร์อะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ดู
นี่ดูปะ สนุก
มา
เออฟาง
ก
พี่ขอยืมรถหน่อยสิพอดีจะไปตลาดนะ
อ่ะนี่พี่กรณ์จะไปตลาดเหรอเออดีเลยเดี๋ยวฉันว่ากำลังจะไปรับลูกที่เรียนพิเศษเหมือนกัน
เออดีงั้นไปด้วยกันเลยนะ
เออได้ได้
อ่ะ
ไป
นี่
หยุดเลยนะ
ฮะ
จะเอารถไปใช้ก็ต้องขอผมก่อนเพราะผมเป็นเจ้าของรถ
อะไรอะกันเขาแค่จะยืมรถไปทำธุระที่ตลาดเอง
ได้ ผมให้ยืมก็ได้ แต่ต่อไปนี้ถ้าใครจะเอารถไปใช้จะต้องทำสัญญายินยอมรับผิดชอบความเสียหายก่อน
นี่เรื่องแค่นี้เอง เวอร์ไปหรือเปล่ากัน
นี่เข้าใจนะว่ามันเป็นรถใหม่
พี่ก็เห็นว่าพวกแกสองคนเป็นเป็นพี่น้อง ไม่งั้นไม่มาพึ่งพาด้วยหรอก
แต่ผมเป็นเจ้าของรถไงครับผมมีสิทธิ์ทุกอย่างแหละ ไม่รู้แหละถ้าใครไม่ทำตามนี้นะไม่ต้องเอารถไปใช้
เออก็ได้ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับรถคุณแล้วฉันจะไปซื้อรถของตัวเอง
ดี เอากุญแจรถผมมา
อืม
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยฟางไปหาผัวมันจากไหนวะเนี่ยใจแคบใจจืดใจดำญาติเมียมก็ไม่เอา
ฉันต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะ วันนี้ฉันให้ยืมไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกเออไปเถอะตรง
อืม
สวัสดีจ้ะฟาง
อ่ะพี่ตวง นี่ค่ะคุณแจ
ขอบใจนะฟางงั้นเดี๋ยวพี่รีบไปส่งแม่ก่อนกันแล้วกันนะ
ค่ะ
อ้าวทวงจะใช้รถเหรอ
อืม
รีบไปรีบมานะเดี๋ยวผมเอาไปซื้อของ
ได้จ้ะพี่กรณ์ไงเดี๋ยวฉันรีบกลับมานะ
<laughs> มีรถเป็นของตัวเองแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะฟางไม่ต้องไปรอพึ่งไอ้ผัวใจจืดใจดำคนนั้นอยู่
ใช่พี่กรณ์ไปไหนมาไหนก็สะดวก นี่พี่รู้ไหมอยู่บ้านนี่แทบไม่ได้คุยกันเลย
นี่ฟางพี่ไม่อยากพูดนะแต่อย่าว่าพี่เสียมเลย ไม่ไหวว่ะมีผัวอย่างเงี้ยพี่ว่าเลิกเถอะ
ฟังก็คิดคิดอยู่เหมือนกันนะพี่ ทำไมป่านนี้พี่กรณ์ยังไม่เอารถมาคืนเนี่ย
เห็นแล้วคุณจอดอยู่หน้าบ้าน เสียบกุญแจคาไว้ด้วย
รถฉันอะนะ ทำไมเอารถมาคืนแล้วไม่บอกวะเนี่ย
ไปดูท้ายรถด้วยนะ มันมีรอยอยู่อะไม่รู้เอาไปชนมาหรือเปล่า
ฮะ เฮ้ย พี่กรณ์ นี่มันอะไรพี่กรณ์
ก็ รถฟางมันขับไม่ดีอะพี่ไม่ค่อยชินมือพวงมาลัยมันก็หนักสายๆยังไงไม่รู้อะนี่ตอนซื้อรถทำไมฟางไม่ปรึกษาพี่วะฮะ
พี่ พี่อย่ามาโทษรถเลยพี่นั่นแหละขับไม่ดีเองอะ
ฟางก็รถมีประกันอยู่แกก็เรียกประกันมาเคลมสิ
ฉันทำประกันชั้นสองไว้ถ้าขับไปชนเองก็ต้องซ่อมเอง
อ๋อ
พี่อะจ่ายเงินมาเลย
แล้วทำไมไม่ทำชั้นหนึ่งวะฮะฟางเรื่องนี้พี่ไม่เกี่ยวนะเว้ย
พี่ตวงพี่ตวงมาก็ดีแล้วพี่ก็ยืมรถฉันไปบ่อยอ่ะ พี่พอจะช่วยค่าเสียหายได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้ว พี่มาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
อ๋องั้นก็คุยกันไปก่อนนะพอดีพี่มีธุระนะ
เอ้า
เอ้า
เดี๋ยว
นี่
พี่กรณ์พี่กรณ์นี่อะไรยังไงฮะเดี๋ยวพี่กรณ์
พี่กรณ์พี่ตวงเดี๋ยวสิเอ้ยมาช่วยกันก่อนดิ เฮ้ย
ผมส่งรถไปซ่อม แล้วก็จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะ
น้อง กันไม่โกรธฟางเหรอ
จริงๆอยากจะสมน้ำหน้าเลยด้วยซ้ำแต่เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว
ฟางขอโทษนะ แบบตอนนี้ฟางเข้าใจแล้วอะที่กันคอยเตือนมาตลอดอะ
ก็จำไว้เป็นบทเรียนแล้วกัน ว่าไม่ใช่เห็นว่าเป็นคนสนิทเห็นว่าเป็นพี่น้อง และเขาจะยินดีแสดงความรับผิดชอบอะไรเต็มที่
ค่ะ
โอ้โห ดีเหมือนกันนะเนี่ยมีรถตั้งสองคันแบบเนี้ย เออเนี่ยพรุ่งนี้งั้นพี่ยืมรถกันไปทำทัวร์ที่ต่างจังหวัดหน่อยสิ
ดีเลยงั้นเดี๋ยวพี่ยืมไปรับลูกที่เรียนพิเศษด้วยนะ
งั้นพี่ขอยืมรถฟางก็ได้นะ ไปซ่อมมาแล้วเหรอเนี่ยอู่ไหนอะฟางแหมดีจังทำสีเนียนกริบเลย
ใช่ เนียนมากเลย หมายถึงพี่อะ เนียนจังเลยเนาะฉันไม่ให้แล้ว
โอ้โหฟางพี่เอาแค่เอาไปทำธุระอะ
ฉันไม่ใจดีกับคนที่ไม่เกรงใจคนแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบแล้วตอนมาขอยืมอ่ะฉันให้ยืมเลยไม่ปฏิเสธสักนิดแต่พอรถเกิดความเสียหายเนี่ยหนีหน้ากันหมดเลย
อ้าวนี่จะจะมาโทษพี่ไม่ได้นะคนที่ทำพังทำรถเสียเนี่ยนี่เลยนี่พี่กรณ์เนี่ยขับยังไงดูซิเขาแบบ
พี่ก็เหมือนกันแหละ
อ้าว
เอารถไปก็ไม่เคยรักษานี่น้ำมันไม่เคยเติมให้เลยแล้วยังจะมาขอยืมอีกเหรอ
อะไรวะมีรถกันตั้งสองคันแต่น้ำใจเนี่ยไม่มีกันเลย
ก่อนจะมาถามหาน้ำใจจากคนอื่นเนี่ย เอาเวลาไปเก็บเงินซื้อรถเป็นของตัวเองดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องมายืมคนอื่นแบบนี้ แต่ถ้าเงินไม่พอนะ นู่นกำเงินแปดบาทไปขึ้นสองแถวหน้าปากซอยนู่นไป ไม่ไปกันอีกไปทั้งคู่เลยไป
เอา เอา
ออกไปเลย
อะไรโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามาเบียดเบียนกันแบบนี้คนทำมาหากินเหมือนกันไปเลยไม่มีการให้ยืมอะไรกันแล้วไป
เดี๋ยวไป ขอยืมนิดหน่อยก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย
อย่ากลับมาอีกนะ ทีนี้เข้าใจหรือยัง ว่าน้ำใจเนี่ยเราต้องให้ให้ถูกคน แล้วต่อไปอย่าเอาปัญหาจากคนนอกมาทะเลาะกันในบ้านอีกเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว ขอโทษนะคะผัวขา
อารมณ์ไหนเนี่ย น้ำใจที่มอบให้ผิดคนไม่ต่างจากการยื่นมีดให้คนที่พร้อมจะทำร้ายเราเอง จงมอบมันให้เฉพาะคนที่รู้จักคุณค่า และความเมตตาจะไม่ย้อนมาทำร้ายใจเรา
นี่เลยนี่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 พี่กรณ์เลย
พี่ก็อีกคนน่ะ
เอา
อะไรวะ
โอเค
อะไรน้ำมันก็ไม่เติมตัวอย่างวะ
เออเออก่อนนะมันไม่เติมคืออะไรนะ
ไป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 พี่ก็อีกคนเอาไปใช้ก็ไม่เคยรักษาน้ำมันก็ไม่
เออไม่เคยรักษา